กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้พบกันเช่นเคยครับกับในยามบ่ายๆครับพี่กับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับมีพระเครื่องมาแบ่งปันนะครับหลากหลายรายการครับพี่ นะครับในยามเย็นๆนะครับก็เป็นครั้งที่ยี่สิบสี่นะครับพี่นะครั้งที่ยี่สิบสี่ฝากช่องทางการติดต่อครับ เบอร์โทรไลน์ ไอ ดี เบอร์เดียวกันครับพี่ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆนะสนใจรายการอะไรติดต่อสอบถามได้ครับพี่นะครับทุกรายการเลยนะครับน้องโบ standby รอรับสายเช่นเคยนะครับพี่วันนี้มีพระมาเครื่องมาแบ่งปันครับ อ่า พอสมควรนะพี่นะหลากหลายพอสมควรครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับนะ อ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยพี่นะครับรายการแรกครับพี่ รายการแรกครับพี่เป็นพระ ปิดตานะครับเนื้อตะกั่วเก่า หลังต่อโค้ดไม่ทราบสำนักนะพี่ หลังต่อโค้ดชัดเจนเลยพี่นะครับไม่ทราบสำนักนะพี่นะลองดูครับพี่ ใครทราบที่มากินตับได้นะครับพี่นะมากินตับได้นะครับเนื้อตะกั่วเก่าสวยโบราณเลยพี่ นะครับนะหมายเลขหนึ่งครับ พระปิดตา หมายเลขสองครับ หมายเลขสองพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ พิมพ์ทรงเจดีย์ครับพี่ สภาพสวยเนื้อหนึบนุ่มครับ เนื้อหาสวยหนึบนุ่มผิวดีเลยนะพี่นะ นะครับเม็ดแร่เม็ดมวลสารต่างๆครับพี่ สวยๆครับ หมายเลขสอง หมายเลขสามครับ พระสมเด็จบางขุนพรหม มีคราบกุเก่าเนื้อหาแห้งๆสวยๆครับ พิมพ์เส้นได้นะครับนะ เนื้อหาเก้าสวยพี่นะครับผิวพรรณแห้งเลย ลองดูนะครับนะสายบางขุนพรหมครับพี่พิมพ์เส้นได้ครับ พิมพ์ลึกสวยชัดนะพี่นะอ่าหมายเลขสาม หมายเลขสี่ พระสมเด็จนางพญาเนื้อแดง พิมพ์เทวดาเม็ดมวลสารคาบกุครับพี่ เก่าเดิมสวย พระผ่านการใช้มาบ้างนะครับนะผิวมีเปิดเผยครับพี่ ขอบรอยตอกตัดด้านหลังมีรอยนิ้วรอยยุบรอยย่นครับ พระสมเด็จนางพญาเนื้อแดงพิมพ์เทวดาหมายเลขสี่พี่ สวยๆนะครับนะ หมายเลขห้า หลวงพ่อเพชรเหรียญรูปหล่อหลวงพ่อเพชรนะพี่นะ หลังยันอุ นะครับเป็นสี่เหลี่ยมลักษณะนี้นะครับพี่เป็นพิมพ์เสียนโล้นนะพี่นะเรียก เป็นหล่อโบราณเนื้อโลหะนี่พี่ดูนี่ นะครับสวยเดิมเลยพี่ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเพชรหลังยันอุครับพี่หมายเลขห้าครับ สวยเดิมหายากครับพี่งาน หา ท้องถิ่นหาไม่ได้พี่นะครับผม <coughs> ต่อไปหมายเลขหก หมายเลขหกสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์นี้เนื้อหนึบหนับโซนน้ำมันต่างอิ้วสีเข้มๆครับพี่ เม็ดแร่มวลสารลอยๆเลย สวยเดิมครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเนื้อหนึบหนับ สวยเดิมมาแบ่งปันครับพี่ นักสะสมทุกท่านครับ หมายเลขหกนะครับพี่นะหมายเลขหกครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่พี่ หมายเลขเจ็ด พระสมเด็จปิลันพิมพ์ปกโพ วัดระฆังมีคาบกุนะครับพี่องค์นี้ครับ สวยเดิมนานๆพบเจอครับ พระสมเด็จปิลันพิมพ์ปกโพ มีคาบกุสวยเดิม เนื้อหาครับพี่ดูนี่ โอ้โหสวยจัดนะพี่นะสวยจัดเลย หมายเลขเจ็ดพี่หมายเลขเจ็ดนะครับนะ หมายเลขแปด รูปหล่อโบราณรุ่นแรก เลี่ยมวินเทจเก่ากันน้ำ หลวงพ่อทองวัดเขากบเกจิดังแห่งเมืองนครสวรรค์ครับพี่ เป็นเนื้อทองผสมครับพี่โลหะเก่ามากครับ รอยยับรอยย่นรอยยุบครับพี่นี่หล่อโบราณนะครับก้นอุดผงนะพี่นะนี่ก้นมีอุดผงนะครับมีตัวอุดอยู่ หลวงพ่อทองวัดเขากบครับพี่นี่ เกจิแห่งเมืองนครสวรรค์ครับ โลหะสวยครับพี่เนื้อทองผสมเลี่ยมเก่า สวยเดิมเลยครับพี่หลวงพ่อทองวัดเขากบหมายเลขแปด หมายเลขเก้าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ สภาพเดิม พื้นผิวหิ้งเลยนะพี่นะนี่ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้สวยเดิมครับพี่ นะครับเนื้อหานี่ หมายเลขเก้าครับพี่วัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้สวยนะพี่นะ สวยเลย หมายเลขสิบ หมายเลขสิบพระสมเด็จเนื้อเน่าเลยพี่องค์นี้ครับ นี่ครับพี่โอ้โหโซนเนื้อเน่าๆเลยครับนี่ สวยเดิมเนื้อหนึบหนับ นะครับแบบนี้เนื้อโหดๆเลยพี่ โอ้โหเนื้อหาครับพี่ สวยจัดนะครับพี่นะเนื้อหามวลสารหนึบหนับนุ่มแน่นเลยพี่ หมายเลขสิบครับ หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ดนี่มีคราบกุเก่าเลยพี่นะดูดิ โอ้โหนะครับแล้วพิมพ์ชัดลึกจัดเลยนะพี่นะเนื้อหนึบหนับครับนี่ คราบไข่ครับพี่โอ้โหแล้วพิมพ์ลึกสวยจัดครับพี่พิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับองค์นี้ครับ แล้วดูเนื้อครับพี่ เนื้อสวยมากนะครับนะ ซอกแขนลึกมากครับพี่พิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่องค์นี้ครับ หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบสอง รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์นิยมองค์ล่ำเลยครับพี่องค์นี้ นี่ครับโอ้โหดูเม็ดแร่นี่พี่นะครับบริเวณสองเม็ดนี้นี่ เม็ดแร่ใหญ่ๆเลยพี่ นี่ครับพี่หนึ่งเม็ดครับพี่ สามเม็ดครับพี่ด้านนี้โอ้โหเนื้อโลหะสวยจัดนะพี่นะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมครับพี่หมายเลขสิบสองครับ ก้นช่อตกแต่งสวยนะพี่นะรอยตะไบครับพี่ หมายเลขสิบสอง หมายเลขสิบสาม พระปิดตาเนื้อผง หลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบ นานๆจะผ่านมือสักองค์ครับพี่พี่ สวยเดิมแทบไม่ผ่านการใช้ครับพี่ลักษณะนี้ครับ ด้านหลังรอยยุบรอยย่นนะพี่เนื้อผงหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบ หนึ่งใน สุดยอดพระปิดตาครับพี่หลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบนะครับนะ เนื้อผงสีขาวครับพี่องค์นี้แทบไม่ผ่านการใช้นะครับสวยเก่าเดิมครับพี่เนื้อหาดูนี่ นะครับนะโอ้โห หลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบครับพี่พิมพ์ลึกชัดสวยคมครับ หมายเลขสิบสาม หมายเลขสิบสี่ พระสมเด็จเนื้อหาเก่า นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังครับพี่รายการนี้พิมพ์สังคตินะครับนะ หมายเลขสิบสี่พิมพ์สังคตินะครับมีใบหูนี่ นะครับมีใบหูนะพี่นะ นี่ครับ พิมพ์ทรงสังคติวัดระฆัง นะครับพบเจอไม่ได้ง่ายนะพี่นะพบเจอไม่ได้ง่ายครับพี่บอกตรงองค์แรกนะพี่นะที่เคยผ่านมือน้องนะครับ พิมพ์ทรงสังคติวัดระฆัง นะครับและเนื้อหาโซนเนี่ยพี่ดูดิ นะครับสีเข้มๆอย่างเงี้ย นะครับผมวัดระฆังสังคติครับพี่นี่นะครับตรงบริเวณช่วงอกเขาที่ จะมีแบบเป็นร่องนะพี่นะเหมือนสังคติครับพี่ อ่า หมายเลขสิบสี่ครับพี่วัดระฆังพิมพ์ทรงสังคติสวยเดิมเก่า เนื้อหาเนึบแน่นสวยจัดครับพี่ตรงนี้ครับ หมายเลขสิบห้า หมายเลขสิบห้าบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้พี่คาบกูเก่าครับเยอะเลยตรงนี้ พิมพ์เส้นได้บางขุนพรหมครับพี่ตรงนี้นะครับคาบกูเก่าๆนะครับสวยใหญ่องค์นี้ใหญ่ พอสมควรนะพี่นะ ใส่กรอบไม่ขึ้นมากนะครับพิมพ์ทรงลึกชัดสวยคมนะครับพี่ พิมพ์ทรงลึกชัดสวยคมครับนี่ อ่านะครับนะ หมายเลขสิบห้า เส้นได้ครับพี่ หมายเลขสิบหก หมายเลขสิบหกพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง เนื้อหาสวยๆออกสีโทนน้ำมันตั้งอิ้วนะครับนะ มีความเหลืองครับ องค์นี้มีคราบไข่นะพี่นะมีคราบไข่ครับพี่ ฐานขาสิงครับ เนื้อหาหนึบแน่นเก่ามากครับพี่องค์นี้ พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง เนื้อหาหนึบๆสวยๆพี่ แบ่งปันไม้เช่าบูชากันครับ หมายเลขสิบหกครับพี่ หมายเลขสิบเจ็ด หมายเลขสิบเจ็ดพระสมเด็จนางพญาเนื้อดำ นะพี่นะ ออกดำเขียวๆเนื้อเทาวะพี่เขาเรียกเนื้อเทาๆนะ อ่าเนี่ย เทาๆดำๆเนี่ยพี่นะครับ คราบกุเก่าเยอะๆเลยพี่นะครับ ผิวเปิดๆสภาพผ่านการใช้ นะครับ เจ้าของเก่าเขาบอกว่าเขาเลี่ยมไว้นะพี่นะ แต่เลี่ยมแบบจับขอบทองครับพี่ เลี่ยมแบบจับขอบทองแล้วเปิดผิวหน้าผิวหลังนะครับ ว่าโบราณอ่ะเมื่อ นะครับสมัยโบราณอ่ะเขาจะเลี่ยมกันแบบนั้นนะพี่นะ องค์นี้สวยเก่าเลยเก่าจัดเลยครับพี่องค์นี้ พระสมเด็จนางพญาพิษณุโลก เนื้อเทาๆดำๆครับ หมายเลขสิบเจ็ดพี่ หมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบแปด สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เนื้อหาหนึบสวยเก่า พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนี้ครับ อือหือครับพี่ เกศนี่ทะลุซุ้มนะครับ มวลสารนี่เม็ดดำเม็ดแดงเพียบเลยครับพี่นี่ ขอบข้างด้านหลังแน่นๆครับนี่ พิมพ์ทรงสวยลึกชัด มันเด้งๆเลยพี่นะครับ เนื้อหาครับนี่ หมายเลขสิบแปดครับ หมายเลขสิบเก้า หมายเลขสิบเก้าพระหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วเนื้อผงยาจินดามณี นะครับพิมพ์เสียนโล้นสะดุ้งกับองค์นี้มีใบหน้าใบตานะครับพี่นะมีใบหน้าใบตานะครับนี่ เนื้อผงยาจินดามณีครับพี่ พิมพ์เสียนโล้นสะดุ้งกับหายากครับพี่ นะครับ เกจิโด่งดังแห่งเมืองนครปฐม เก่ามากครับพี่ตรงนี้ครับเนื้อผงยาจินดามณีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับพี่นะ อ่ะนะครับหมายเลขสิบเก้า หมายเลขยี่สิบ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้หมายเลขยี่สิบ พิมพ์ทรงสวยคม คาบกุบางๆครับ นะครับเส้นสายคมกริบครับพี่ เนื้อหาสวยๆ หมายเลขยี่สิบนะครับนะ หมายเลขยี่สิบเอ็ด พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เจดีย์ องค์นี้มีรอยล้านแบบสุดยอดเลยนะพี่นะนี่องค์นี้มีรอยล้านแบบสุดยอดเลยครับพี่ เนื้อหาหนึบแน่นวัดระฆังชัดๆครับพี่ พิมพ์ทรงเจดีย์ครับ สวยเก่า หนึบหนับเลยพี่เนื้อหานะครับนะ หมายเลขยี่สิบเอ็ด หมายเลขยี่สิบสอง หนึ่งในเบญจพระภาคีพระเนื้อดินผงสุพรรณครับ องค์นี้สีแดงมีคราบเก่านะพี่นะ มีคราบกูเก่าดำๆครับพี่ ดูจากลักษณะใบหน้าครับพี่องค์นี้ครับ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินสีแดงพิมพ์หน้าแก่นะพี่นะ อ่านะครับนะเป็นพิมพ์หน้าแก่ มีคราบเก่าดำๆครับพี่ นะครับนะหมายเลขยี่สิบสอง พิมพ์หน้าแก่เป็นพิมพ์ที่นิยมนะพี่นะเป็นหน้าเหมือนฤาษีนะพี่ นะครับตาม นะครับที่เล่าขานกันนะพี่นะอ่ะ ต่อไปครับพี่หมายเลข อะไรดีหมายเลขที่เท่าไหร่ ยี่สิบสามนะพี่นะ หมายเลขยี่สิบสาม นี่ครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง ครับพี่ดูเนื้อหาครับตรงนี้มีแตกลายงานะพี่นะ มีแตกลายงาสวยๆครับพี่ พอสวยสภาพพอสวยนะ แตกลายงา วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นี่ครับพี่มวลสารพระกำแพงครับ นะครับนะ พระกำแพงเพชร พิมพ์ใหญ่วัดระฆังหมายเลขยี่สิบสามนะครับสวยเดิมเลยพี่ นะครับนะ นะครับสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับพี่นะ ต่อไปครับพี่หมายเลขยี่สิบสี่ นะครับนะหมายเลขยี่สิบสี่ครับ ตรงนี้เนื้อมันจัดเลยนะพี่นะเนื้อมันจัดครับพี่สมเด็จวัดระฆังรายการนี้ครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่ ดูมวลสารนะพี่นี่ เนื้อหาหนึบหนับ โอ้โหนี่ครับพี่ เนื้อหาหนึบหนับสวยจี๊ดจ๊าดนะครับพี่นะปึกปักเลย แบบนี้ต้องจัดนะพี่นะเนื้อหาแบบนี้ครับพี่พิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับหมายเลขยี่สิบสี่ เนื้อหาสวยมากครับพี่นี่ หมายเลขยี่สิบห้า พระหล่อโบราณพุทธกวัก เก่าสวยเดิมโลหะดีนะพี่นะ นี่ครับพี่ หล่อโบราณพุทธกวักมีใบหน้าใบตานะครับพี่ หมายเลขยี่สิบห้าครับ น่าจะเป็นวัดสุทัศน์นะพี่นะน่าจะเป็นวัดสุทัศน์ครับ เจ้าคุณศรี วัดสุทัศน์นะพี่นะ อ่ะนะครับหมายเลขยี่สิบห้าครับพี่ในยามเย็นๆนะครับครั้งที่ยี่สิบสี่นะพี่แล้วก็มาแบ่งปันกัน นะครับยี่สิบห้ารายการแล้วกันนะครับนะสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับพี่ นะครับแบ่งปันทุกรายการนะครับนะเดี๋ยวต้องไปออกรถ นะครับ ออกรถไปดูพระกันต่อนะพี่นะในยาม มืดๆค่ำๆนะพี่นะกลับก็เดี๋ยวต้องไปดูหน้างานอีกทีนะพี่นะเอามาแบ่งปันกับพี่ๆทุกท่านครับพี่ฝากช่องทางกันอีกต่ออีกหนึ่งครั้งครับพี่ ไลน์ ไอ ดี เบอร์โทรเดียวกันนะครับนะศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดครับมีบริการเก็บเงินปลายทางสนใจการใดติดต่อสอบถามนะครับนะน้องโบ standby รอรับสายเช่นเคยครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเผื่อ อี พี นั้นครับ มีพระที่พี่อาจเช่าเช่าหาอยู่ก็เป็นได้นะครับนะวันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ